วีซ่าคู่หมั้นทำไมคอยนานจังเลย 7 เดือนเลยเหรอนะคะ 1 เรื่องวีซ่าคู่หมั้นเวลาในการรอ 2 เรื่องการกักตัวของวีซ่าคู่หมั้นวีซ่าติดตามวีซ่าท่องเที่ยวนะ 3 แล้วก็เรื่องของประเทศพื้นทำไมต้องกักตัวพื้นที่สีแดงนะคะฮัลโหล folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้นะคะป้าย่ามาไขข้อข้องใจนะคะให้ตัวเองนะ <laughs> แล้วเอามาฝากเพื่อนๆนะคือป้าย่าข้องใจว่าเอ้า วีซ่าคู่หมั้นทำไมคอยนานจังเลย7 เดือนเลยเหรอนะคะป้าย่าก็เลยไปหาข้อมูลนะเพื่อมาไขข้อข้องใจให้ตัวเอง <laughs> คือข้องใจมากเลยเพราะว่าหลายคนบอกว่าป้าย่าเหมือนน้องที่ส่งข่าวเรื่องกักตัวใช่ไหมคะเมื่อวันก่อนบอกคอยวีซ่าคู่หมั้น7 เดือนแล้วก็มีน้องอีกหลายคนนะบอกว่ารออยู่ แต่บางคนก็มีผ่านนะคะเดือน2 เดือนก็แล้วแต่ดุลพินิจของ เจ้าหน้าที่ คนคนนั้นเนาะว่าเราจะโดนเจ้าหน้าที่ <laughs> คนไหนเข้มงวดหรือเปล่าแต่เอะใจอยู่ที่ว่าทำไมต้อง7 เดือนเลยเหรอป้าย่าก็เลยไปหาข้อมูลนะคะไปหาข้อมูลของ เว็บไซต์ UDI นะคะ ที่เป็นเขาดูแลเรื่องการเข้าออกนอกประเทศอะไรอย่างเงี้ยเนาะมาเลยป้าย่าก็เลยไปกรอกนะคะอันแรกเลยลืมนะคะตอนกรอกอะไม่ได้กรอกให้ดูนะแต่ว่าอันไปดูตามนี้เลยค่ะอันแรกเลยเขาก็จะถามให้เรากรอกนะว่าสัญชาติเราเป็น ประเทศอะไรนะคะป้าย่าก็ใส่ไทยแลนด์นะอันที่สองก็คือว่าเราจะติดตามใครนะคะหรือว่า สมาชิกในครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะเป็นคน norsk นะคะคนนอร์เวย์นะคะอันที่สามก็จะเป็น เขาจะถามว่า สมัครครั้งแรกหรือว่าอุทธรณ์อะไรพวกนี้นะคะป้าย่าก็เลือกสมัครครั้งแรกนะคะแล้วทีเนี้ยอันต่อไปก็คือสมัครมาเพื่ออะไรอะไรอย่างนี้แหละนะสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยป้าย่าก็เลยเลือกที่ว่า Skal gifte meg i Norge นะคะก็คือวีซ่าคู่หมั้นนั่นเองฉันจะไปแต่งงานที่นอร์เวย์นะคะ ผลปรากฏว่า Informasjon om ventetid นะคะมันบอกว่า i dag tar det normalt 7 måneder มัน7 เดือนจริงๆด้วยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ป้าย่าก็เลยเฮ้ยถึงบางอ้อนะคะต้องขอโทษมากๆนะคะที่น้องๆที่ป้าย่าไม่ได้มาศึกษาข้อมูลให้มันแน่ชัดเนาะแล้วก็ไปบอกว่า4 เดือน4 เดือนซึ่งจริงๆแล้วเขาเปลี่ยนแล้วนะคะเขาเปลี่ยน denne informasjon ble sist oppdatert คือเปลี่ยนแปลงเดือนที่แล้วนี่เองนะคะ เดือนที่แล้วนี่เองนะ วันที่19พฤศจิกายนนะคะ 20 นะคะ ปี 2020 นะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนอีกครั้งนะคะ Neste gang ก็คือวันที่ 17 December ก็คือเดือนนี้นะคะป้ายาก็เลยโอ้ยขอโทษมากๆนะคะ น้องๆค่ะ ที่ป้ายา บอกว่า4เดือน4เดือนนะ มาดูให้แล้วนะ 7 เดือนถึงบางอ้อนะคะ ถึงบางอ้อถึงว่าบางคนเขาบอกว่าโทรไปเมื่อไหร่เขาก็บอกให้รอ7เดือน7เดือนนะคะ ถึงบางอ้อแล้วนะคะ ใครที่ รออยู่นะคะ ก็ขยันโทรนะคะ เห็นหลายๆคนก็ถ้าเขาบอกว่าเดือนนึงนะคะ น้องแจ็คกี้บอกเดือนนึงเขาก็โทรไปนะคะ เขาบอกว่าอีก 45 วันอ่ะ45 วันแล้วนับได้แล้วก็โทรไปอย่างเงี้ยนะคะ ไปถามได้นะคะ แล้วยังมีนะคะเขาเขียนหมายเหตุไว้ด้วยนะ ไม่ใช่หมายเหตุนะคะเขาเขียนว่าถ้า UDI นะต้องการแบบสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็จะขอนะคะ ส่ง beskjed มาให้เราส่ง คำถามนะคะว่า ขอเพิ่มได้ไหมนะคะ แต่ปกตินะคะถ้าปกติบางคนน่ะ18 เดือนเลยนะคะ เนี่ยเขาบอกนะ นั่นแหละนานเหมือนกันนะคะ กว่าจะได้รับคำตอบบางคนก็เป็นปี อุ้ยนานแล้วเนาะตอนนี้เนาะเหมือนเดิมแล้วนะ แต่ก่อนนะเนาะ นานมากแล้วนะคะ18 เดือนนี่ก็ถือว่านานนะคะ นั่นแหละ <coughs> แต่เขาก็จะมีส่งข้อมูลบอกทุกเดือนนะคะ ว่าอยู่ถึงช่วงไหนช่วงไหนแล้ว แต่โทรไปกดดันก็ดีนะคะ <laughs> มันน่าจะมีส่วนหรือเปล่าอันนี้ป้ายาก็ไม่รู้นะ แต่ว่าหลายคนก็โทรไปนะคะ โอเค กระจ่างแจ้งนะคะ วีซ่าคู่หมั้น ใช้เวลารอ7เดือนนะคะ ถ้าโทรไปถามเขาอีก เขาบอกว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่7เดือนก็คอยไปแล้วก็ขยันโทรนะคะกระหน่ำ <laughs> โอเค แล้วเรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องกักตัวนะคะ เพราะว่าหลายคนบอก ทักปยามาปยา เขาให้กักตัวทุกคนนะ โอเคค่ะ เราก็เลยมาคุยเรื่องการกักตัวนะคะ กรณีกักตัวนะคะ ใช่ค่ะ กักตัวทุกคนถ้าคุณมาจากต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลเมืองเขาหรือว่าไม่ใช่นะคะ แต่มันจะมีกักตัวที่โรงแรมกับกักตัวที่บ้านใช่ไหมคะ แต่ที่ข่าวออกมาก็คือว่ากักตัวที่โรงแรมก็คือวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าเยี่ยมเนี่ยได้กักตัวที่โรงแรมแน่ๆชัวร์ๆนะคะ ไม่ติดใจไม่ข้องใจนะคะ แต่วีซ่าที่เขาบอกว่าวีซ่าคู่หมั้นกับวีซ่าติดตามสามีเนี่ย ไม่ต้องกักตัวนะ หรือไม่ก็มากักตัวที่บ้านนะคะ แล้วทีเนี้ยก็มีน้องนะคะมาคอมเมนต์ให้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ น้องชื่อว่าน้องกิม มาน้องจิ๊บนะคะ เขาบอกว่า เออปะย่าเขาอะวีซ่าคู่หมั้นนะคะ ติดวีมั่นวีติดตามค่ะ <laughs> กักตัวที่บ้านค่ะปะย่าจะกักที่โรงแรมก็ได้แต่วีเยี่ยมต้องกักที่โรงแรมเท่านั้นนะคะแต่ว่ากว่าตม.จะปล่อยก็ย้ำกันอยู่นั่นแหละปะย่าก็เลยมาคิดว่าน่าจะใช่วีซ่าคู่หมั้นของน้องแจ็คกี้ที่เขาไม่ได้เพราะว่าแฟนทำงานแล้วก็แฟนมีลูกหรือเปล่าอันนี้วิเคราะห์นะคะมาวิเคราะห์กันเขาก็เลยให้กักตัวที่โรงแรมนะเรื่องกฎการกักตัวถ้าที่บ้านแฟนอยู่บ้านคนเดียวแฟนไม่ต้องออกไปทำงานอย่างนี้ค่ะเขาก็ปล่อยไปกักที่บ้านหนูว่าขึ้นกับดุลพินิจของตม.ด้วยมั้งคะแต่วีเยี่ยมยังไงก็ต้องกักตัวที่โรงแรมใช่ค่ะวีเยี่ยมวีท่องเที่ยวยังไงต้องกักตัวที่โรงแรมแต่วีซ่าคู่หมั้นอ่ะป้าย่าก็คิดเหมือนอย่างนั้นเลยว่า มันน่าจะใช่นะคะว่า ขึ้นอยู่กับตม.แหละว่ายากหรือง่ายเนาะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ระบุอยู่แล้วเนาะที่กฎของรัฐบาลออกมาว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่บ้านต้องไม่ได้ออกไปคอนแทคกับคนข้างนอกต้องมีพื้นที่สะดวกสบายที่จะสามารถกักตัวได้อันนี้วีซ่าคู่หมั้นกับวีซ่าติดตามนะคะ แล้วป้าย่าก็เลยไปหาข้อมูลอีกแล้วอันนี้ไปหาจริงๆเลยไปหาข้อมูลอีกแล้วเป็นเว็บไซต์ของรัฐบาลนี่แหละนะคะเกี่ยวกับกฎเนี่ยเขาบอกว่า คำว่าอ่ะเอานี้แล้วกันผู้ที่ จะโดนกักตัวแผนของอันนี้นะคะเขาบอกว่าที่จะถูกกักกันนี่เขาทำข้อตกลงนะตั้งแต่วันที่9พฤศจิกายนนะคะแล้วผู้ที่จะโดนกักตัวเนี่ยคือ ผู้ที่อาศัยเป็นเจ้าของบ้านในนอร์เวย์และผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านของสถานที่อื่นที่เหมาะสมคำว่าอยู่อาศัยอยู่ในนอร์เวย์เขาให้คำนิยามนะคะคำว่าอาศัยอยู่ในนอร์เวย์หมายถึงผู้ที่ลงทะเบียนในทะเบียนบ้านประชากรแห่งชาติว่าอาศัยอยู่ในนอร์เวย์หรือผู้ที่ได้รายงานว่าย้ายไปนอร์เวย์ในทะเบียนนี้อันเนี้ย เราย้ายไปทะเบียนนี้ก็คือการติดตามสามีเนี่ยมันต้องไปแจ้งก่อนนะเมื่อเข้าสู่นอร์เวย์ผู้คนจะต้องสามารถจัดทำเอกสารว่าตนอาศัยอยู่ในนอร์เวย์เช่น โดยอ้างถึงข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่พำนับที่จดทะเบียนเพื่อวัตถุประสงค์ด้านภาษีนั่นไงคือ ป้าย่าคิดว่าวีซ่าคู่หมั้นเนี่ยยังไม่แต่งยังไม่ได้เข้าทะเบียนใช่ไหมก็อาจจะมีส่วนอันนี้วิเคราะห์นะคะวิเคราะห์เนาะนั่นแหละค่ะ แล้วก็เจ้าบ้านนี่อยู่แล้วแหละเจ้าบ้านก็ไปกักตัวที่บ้านเพราะว่า น้องเขามาจากเมืองไทยนะเขาก็ลูก มีลูกนะคะมาด้วยก็ลูกก็น้องเขาก็เป็นคนนอชนี่แหละนะคะเป็นพาสปอร์ตนอชเขาก็มากักตัวที่บ้านนะคะเพราะว่าแฟนเขาไปทำงานต่างจังหวัดอยู่แล้วไงเขาก็อยู่กับลูก2คนกักตัวที่บ้านเนาะไม่มีปัญหาอันเนี้ยเมืองใกล้ๆปะย่านี่เองนะคะ แล้วคนที่มาทำงาน ที่สามารถยืนยันหลักแหล่งว่าเจ้านายมีสถานที่กักกันตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะอันนี้ปะย่าไม่ไปพูดถึงนะพูดถึงแค่ว่าการกักตัวนะสำหรับคนที่ สามารถ มี สถานที่กักตัวด้วยสะดวกสบายไม่ได้ไปติดต่อกับคนในครอบครัวแล้วคนในครอบครัวไม่ได้ออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็ให้ไปกักที่บ้านได้ แล้วเดี๋ยวจะลืม <coughs> ลืมไปแล้ว <laughs> อ๋อนี่ก็ไปหาอีกข้อมูลของสถานทูต นอร์เวย์ในประเทศไทยนะคะ เขาบอกว่าอย่างนี้เพราะว่าป้าย่าคุยกับน้องๆหลายคนนะว่าเอ๊ะป้าย่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศสีแดง ผิดค่ะผิด อันนี้หาข้อมูลแน่นมากเลยนะวันนี้ ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศสีแดงนะคะทำไมถึงเป็นอย่างนั้น มาดูค่ะ <laughs> ป้าย่าไปดูสถานทูตไทยไม่ใช่สถานทูตนอร์เวย์ในไทยนะคะ เขาบอกงี้ค่ะอ่ะป้าย่าจดไว้ไม่ได้แคปหน้าจอไว้นะคะ เขาบอกว่าพูดเรื่องการกักตัว นะคะทุกประเทศที่อยู่นอกเขตเชงเก้นนะคะทุกประเทศที่อยู่นอกเขตเชงเก้น ให้ ถือว่าเป็นประเทศสีแดง รวมถึงประเทศไทยด้วย <laughs> กระจ่างแจ้งเลยนะคะนั่นแหละค่ะฉะนั้นเราประเทศไทยเป็นประเทศพื้นที่สีแดงนะคะในนอร์เวย์นะถ้ามาจากประเทศไทยคือเป็น ให้เปรียบเสมือนเป็นประเทศสีแดงนะคะต้องกักตัวนะมาเยี่ยมตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะไม่น่าจะได้โดนกักตัวนะเพราะเราไม่ใช่พื้นที่สีแดง ผิดค่ะเราเข้าใจผิดนะคะป้าย่าต้องขอโทษด้วยนะคะเข้าใจผิดนะคะไปหาข้อมูลมาแล้วยืนยันแล้วนะคะเป็นประเทศสีแดงนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีคนติดเชื้อน้อยน้อยกว่านอร์เวย์หลายเท่าเลยนะคะนั่นแหละเนาะฉะนั้นก็กระจ่างแจ้งไปทั้ง3เรื่องนะคะ1เรื่องวีซ่าคู่หมั้นเวลาในการรอ2เรื่องการกักตัวของวีซ่าคู่หมั้นวีซ่าติดตามวีซ่าท่องเที่ยวนะ3แล้วก็เรื่องของประเทศพื้นทำไมต้องกักตัวพื้นที่สีแดงนะคะนอกเขตเชงเก้นเนาะสรุปนะคะอ๋อ แล้วค่าใช้จ่ายนะคะ โรงแรม 500 นะคะ เดี๋ยวป้าย่าจะมารีวิวให้อีกเพิ่มเติมนะคะ <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่า โอ้ยหลายข่าวเหลือเกิน น่าสงสารมากนะคะ นอร์เวย์ โอ้โห โรงแรมแถวแถวสนามบินนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะ หลายคนโอดครวญมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ ใครที่กักตัวอยู่ป้าย่าก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ คนเก่งคนสวยๆทั้งหลาย <laughs> ขอบคุณนะคะที่ยังนำข่าวคราวนะคะ ทั้งรูปภาพทั้งอะไรต่างๆ นานาส่งมาให้ป้าย่าได้อัปเดตบอกเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าย่าจะมาแชร์มาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen. <laughs>